สวัสดีค่ะ ผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนมาฟังนิยายกัน ป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิด และจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อ ชื่อเล่น หรือว่านามสกุลของตัวละครไปพ้องกับท่านผู้ใด ป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ว่านิยายของป้าดาเขียนขึ้น แต่งขึ้น เพื่อความบันเทิง ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ เรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ รักฤาลวง ตอนที่ สิบห้า เวลาล่วงเข้าสู่อาทิตย์ที่สามแล้ว ที่เชไม่ได้รับข่าวคราวจากเขาเลย และหล่อนก็ไม่เคยที่จะโทรติดต่อกลับไปสักครั้ง เพราะรู้ดีว่า มารดาของเขาคงไม่ชอบใจเป็นแน่ เชรอคอยอย่างอดทน เพราะว่าหล่อนรักเขานั่นเอง หนึ่งเดือนผ่านไปทุกอย่างก็ยังเงียบ ไร้การติดต่อ ช่วงเวลานี้เอง ที่เชมีโอกาสได้เดินทางไปยังเมืองใกล้ๆ ใช้เวลาในการขับรถ เพียงสามชั่วโมง หล่อนเริ่มจะรู้แล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง หลังจากที่รู้สึกผิดปกติกับรอบเดือน เชซื้อเครื่องตรวจสอบมาทำการตรวจเช็คตัวเอง และก็รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังก่อกำเนิด เชรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ทำก็คือการทำลาย เมื่อคิดได้และตัดสินใจ เชก็เลือกเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยที่หล่อนจะเข้าเรียนบนถนนอินเตอร์สเตท แปดสิบเอ็ด เชเลือกที่จะปิดเรื่องนี้กับทุกๆคน แม้แต่กับพี่ชายที่แสนดี แล้วก็จัดการบอกเลิกสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งจะเข้าไปอยู่ได้ไม่ถึงเดือน โดยให้ทางอพาร์ตเมนต์ริบเงินมัดจำล่วงหน้าไป เชให้เหตุผลว่าได้งานทำที่ต่างรัฐ จีรพงศ์ซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการเรียนและการสอบ พร้อมกับเชก็ปฏิเสธทุกๆครั้งที่เขาชวนไปรับประทานอาหาร หรือว่าเขาจะมาเยี่ยม หล่อนจะบอกเขาเสมอว่าเชเพิ่งรับประทานเสร็จ หรือไม่ก็เชอยู่ที่อื่นที่ไกลจากพี่จีกลับมาไม่ทันบ้าง พี่ชายของเพื่อนจะรับรู้ว่าหล่อนกำลังท่องเที่ยว และเขาก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขาไม่เคยติดต่อกลับมาเลย ไม่มีแม้กระทั่งข้อความส่งผ่านจากจีรพงษ์เพื่อนรักของเขาที่เขาบอกว่าให้ดูแลหล่อน และเชก็อดทนพอที่จะไม่ถามไถ่จนกระทั่งถึงเวลาที่หล่อนตัดสินใจ เชเก็บของทุกอย่างใส่ไว้ในรถ แล้วก็โทรศัพท์นัดจีรพงษ์ให้ไปเจอที่ร้านอาหารไทยที่เคยเจอกันครั้งแรก มีอะไรหรือเปล่าถึงนัดพี่ออกมานี่ได้ จิรพงษ์ถามขึ้นหลังจากที่ต่างคนต่างเงียบจัดการกับอาหารของตัวเองเขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างมองดูใบหน้าหวานที่ออกจะเศร้าๆนั่นสิมันดูแห้งแล้งเสียเหลือเกินถึงแม้ว่าหล่อนจะพยายามทำให้มันสดชื่นสักแค่ไหนก็ตามแต่แววตานั่นก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยไม่มีอะไรหรอกค่ะเชอยากจะฉลองวันเกิดล่วงหน้ากับพี่ชายที่แสนดีนะคะเชยิ้มให้เขาอย่างฝืนๆทำไมหรือพรุ่งนี้เชจะย้ายไปนิวยอร์กค่ะรุ่นพี่ที่รู้จักเขาเดินแบบอยู่ที่นั่น เขาชวนเชไปเดินแบบด้วยกันเชก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดีก็เลยตกลงว่าจะไป คงจะหาที่เรียนแถวๆนั้นไปด้วย พาดรู้หรือเปล่า เปล่าค่ะเชไม่ได้บอกเขาป่านนี้เขาคงยุ่งอยู่กับการดูแลคุณแม่และผู้หญิงของเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะเชก็ไม่คิดที่จะบอกเขาอยู่แล้วและตอนนี้เขาก็คงไม่ได้อยู่ที่ห้องหรอกมั้งคะครับ ไปแคนาดาได้เกือบอาทิตย์แล้วพาคุณแม่กับผู้หญิงไปเที่ยวคงจะกลับเร็วๆนี้แหละครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเชถึงไม่บอกเขามันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกค่ะไม่ได้สำคัญอะไรเลยเราแค่เจอกันไม่นานการจากกันเป็นเรื่องธรรมดาบอกพี่ได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรค่ะจริงๆแล้วเชก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ตอนแรกคิดแต่ว่าให้หนีมาจากตรงนั้น ก็คงต้องหาไปเรื่อยๆว่าที่ไหนที่เหมาะที่สุดอยู่แล้วมีความสุขและสบายใจที่สุดเชตัดสินใจแล้วค่ะการเวลาเปลี่ยนไปหัวใจคนก็เปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่เช กินข้าวต่อเถอะนะคะเมื่อไหร่ที่คิดถึงเช จะได้คิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกันไงคะ รับรองค่ะว่าเชจะส่งข่าวไม่ไปแล้วไปรับแน่นอนเชบอกเขาพร้อมกับรอยยิ้ม ที่หล่อนปั้นขึ้นมารู้ว่าคนตรงหน้าสงสัยแต่ถ้าหล่อนไม่พูดมันก็เท่านั้นเอง เชรู้ตัวหรือเปล่าว่าอวบขึ้นจิรพงษ์ถามหลังจากสังเกตมาตั้งแต่แรกที่เจอโหพี่จี อย่าไปทักสาวๆอย่างนี้เชียวนะคะเขาโกรธตายเลยแต่กับเชไม่เป็นไรหรอกค่ะรู้ตัวดีก็เที่ยวสนุกกินอร่อยนี่คะไม่ทำอะไรเลยน้ำหนักมันก็เลยขึ้นพรวดพรวดทีเดียวแต่เชก็ต้องควบคุมแล้วค่ะถ้าจะต้องเดินแบบคงต้องฟิตร่างกายอย่างหนักเลยทีเดียวแต่อย่าห่วงนะคะเชทำได้ สบายสบายรับรองพี่จีเจอเชอีกครั้งนางแบบอาชีพอายแน่นอนค่ะ แกล้งพูดให้ตลกทั้งๆที่มันฝืด และคนตรงหน้าก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะจับผิดด้วยจนทำให้หล่อนรู้สึกเกรงมากทีเดียวถ้ามีอะไรให้ช่วยก็โทรถึงพี่นะ ถ้าคิดว่าพี่ชายคนนี้ช่วยได้สัญญาได้ไหมครับเช ค่ะ เชสัญญา เชเอื้อมมือไปจับมือของเขาไว้แน่นแล้วก็ปล่อย หลังจากที่ออกมาจากร้านอาหาร เพื่อเดินไปที่จอดรถ เชก็ยื่นจดหมายให้เขา นี่ค่ะพี่จีอย่าเปิดอ่านจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เชยกมือไหว้เขา พร้อมกับเดินจากไป จีรพงษ์มองตามหลังที่ตั้งตรงนั้น รู้สึกใจหาย เขารู้ว่าหล่อนตัดสินใจแล้ว เขามองเห็นความเจ็บปวดในแววตาของหล่อน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่มีเวลาแม้แต่จะได้คิด จู่ๆหล่อนก็บอกว่าจะไป มีอะไรเกิดขึ้นถึงได้เปลี่ยนกระทันหันอย่างนี้ หรือว่าหล่อนไม่ได้คิดจะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก แล้วมันเกี่ยวข้องกับเพื่อนรักของเขาหรือเปล่านะ โชคดีนะน้องสาว พี่ยอมรับการตัดสินใจของเธอ เชออกเดินทางทันทีที่แยกจากจีรพงษ์ใช้เวลาขับรถเกือบสามชั่วโมง ก็มาถึงอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ที่ได้ทำสัญญาเช่าไว้ ห้องพักแห่งนี้ราคาถูกกว่าห้องที่ย้ายมามากทีเดียว ถึงแม้ว่าจะอยู่ในรัฐเดียวกันก็ตาม ค่าครองชีพและอะไรหลายๆอย่างก็ถูกกว่ากัน เชเลือกห้องที่อยู่บนดิน เพราะคิดถึงตอนที่ตัวเองท้องแก่ใกล้คลอด อยู่ลำพังคนเดียว ไม่มีใครดูแล จะได้ไม่ลำบากมากนัก เปิดประตูเข้าไปในห้อง เดินไปเปิดไฟทุกๆดวงให้สว่าง ราวกับว่าหล่อนกำลังต้องการความสว่างไสวให้กับชีวิตของตัวเองอย่างนั้น ลากกระเป๋าใบใหญ่ทั้งสองใบเข้าไปในห้องนอน และกลับออกไปขนของที่อยู่ในรถออกมาจนหมด ใช้เวลานานพอสมควร ทำการจัดของสดที่ไปซื้อมาจากร้านเอเชีย เมื่อเช้าเข้าตู้เย็น เปิดกระเป๋าเอาของออก จัดของใส่ตู้ เอาผ้านวมมาปูกับพื้นผืนหนึ่ง อีกผืนเอาไว้ห่ม แค่นี้ก็พอแล้ว สำหรับตัวเองตอนนี้ ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าให้หัวใจที่กำลังบอบช้ำได้พักผ่อน เชยกมือขึ้นลูบท้อง พลางบอกกับลูกในท้องว่าเราจะอยู่ที่นี่สองคนแม่ลูก นึกอยากจะขอโทษพี่ชายของเพื่อนที่ต้องโกหก เพียงแค่อยากจะลืมบางสิ่งบางอย่าง หล่อนรู้ว่าเขายุ่งอยู่กับการดูแลมารดาและผู้หญิงในอนาคตคนนั้น หรือไม่เขาก็อาจจะลืมหล่อนไปแล้วก็ได้ ถึงได้ไม่มีเวลาแม้แต่จะโทรมาหา อยากจะบอกว่าไม่ได้หนีอย่างคนที่พ่ายแพ้ แต่จากมาอย่างรู้ตัว ไม่คิดที่จะต่อสู้หรือว่ายื้อแย่ง เพียงแค่ไม่อยากทำให้ใครลำบากใจก็เท่านั้นเอง ทางเลือกนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจของตัวเอง ล้มตัวลงนอน คิดถึงความสุขที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นาน ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา แต่ตอนนี้หล่อนช่างเดียวดายเหลือเกิน เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ กาลเวลาเปลี่ยนไป ใจคนเปลี่ยน แต่ไม่ใช่เช ป่านนี้คุณคงจะมีความสุขอยู่กับคุณแม่และผู้หญิงคนนั้น คุณคงจะลืมเชแล้วใช่ไหม ทำไมถึงรู้สึกว่าหัวใจมันเจ็บปวดอย่างนี้นะ ทั้งๆที่พยายามทำใจแล้ว อยากจะบอกว่าเชทำทุกอย่างก็เพื่อคุณ เพราะว่ารักคุณมากนั่นเอง ถึงยอมเป็นฝ่ายที่จะจากมา เสียงโทรศัพท์มือถือที่ดังขึ้น ปลุกให้เชตื่นจากภวังค์ที่เจ็บปวด ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาลวกๆ คว้าโทรศัพท์มาเปิดดูพอเห็นชื่อก็รีบรับทันที ค่ะ ว่าไงคะพี่จี เชเดินทางแล้วใช่ไหม เสียงที่ดังมาตามสายคล้ายกับว่าจะโกรธนิดๆ ค่ะ ไม่มีอะไรที่เชปิดพี่จีได้เลยใช่ไหมคะ เชถามพร้อมกับหัวเราะน้อยๆ ราวกับว่ามีความสุข เชออกเดินทางหลังจากที่แยกจากพี่จีนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน เชเพิ่งจะเช็คอินที่โรงแรมได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ บอกเขาไปแล้ว ก็ต้องกล่าวขอโทษในใจที่ต้องโกหก ก็ไหนบอกว่าจะอยู่จนถึงพรุ่งนี้เช้า เสียงต่อว่ามาตามสาย เพราะว่าเชไม่อยากมีเวลาคิด หรือว่าเปลี่ยนใจอีกแล้วนะสิคะ ก็ไม่เป็นไร พี่เคารพการตัดสินใจของเช เอาเป็นว่าพี่จะจัดการตามที่เชบอก อย่าได้ห่วงอะไร เมื่อกี้เพื่อนพี่เพิ่งจะโทรมา มันบอกว่าโทรหาเชแล้วไม่ติด หรือไม่รับสายนี่แหละ มันหัวเสียน่าดู ทำไมหรือเช มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เชเข้าไปติดต่อห้องพัก แล้วทิ้งมือถือไว้ในรถมั้งคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเชไม่อยากรับโทรศัพท์ของมันหรือเปล่า เชไม่ตอบคำถามนั้น ปลายสายก็เลยบอกว่า พี่บอกมันว่าเชสบายดี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะปิดได้นานสักแค่ไหนนะ หรือไม่ก็แค่ตอนที่มันกลับมา อย่าลืมช่วยเอาของในกล่องนั้นให้เขาด้วยนะคะ แล้วถ้าพี่จีโทรศัพท์มาหาเช แล้วไม่ติดก็อย่าคิดมาก เชจะยกเลิกเบอร์นี้ ไม่อยากที่จะติดต่อกับใคร หรือว่ารอคอยอะไรอีก เพราะรู้ว่าการรอคอยมันทรมาน แต่สำหรับพี่จี แม้ว่าจะไม่ได้รับการติดต่อจากเช แต่พี่จีและจันก็จะอยู่ในความระลึกถึงเสมอ แล้วสักวันเชจะไปเจอพี่จีกับจันที่เมืองไทย เชสัญญา และก็ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ชายที่แสนดี เชวางหูทันทีก่อนที่หล่อนจะร้องไห้ ให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเอง ทางด้านจิรพงษ์หลังจากที่วางสายแล้ว เขาคิดว่าพอจะรู้แล้วว่าทำไมหล่อนถึงหนี ก่อนที่เพื่อนของเขาจะกลับมา ไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆบางๆ จะแกร่งได้ขนาดนี้ เขาอยากจะตามหาและบอกหล่อนว่าเขาจะดูแลหล่อนเอง นึกถึงเพื่อนรักที่ทำพลาดอย่างใหญ่หลวงในชีวิต แต่เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ห้ามไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของหล่อน ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน หล่อนไม่ได้พูดอะไรถึงเพื่อนของเขาเลย มีแต่แววตาเจ็บปวดที่เจ้าตัวพยายามที่จะปิดบังไว้ แต่ทุกครั้งที่เผลอ มันก็หลุดออกมาให้เขาเห็นทุกที อยากจะถามเพื่อนรักเหลือเกินว่าทำไมไม่พูดคุย หรือบอกเรื่องราว ทุกอย่างที่กำลังเป็นอยู่ให้ทางนี้ได้รับรู้ บอกเล่าให้กันฟัง ไม่ใช่ปิดบังและเงียบหายไปเฉยๆ หรือว่าเพื่อนรักของเขามีเหตุผลอะไรอย่างนั้นหรือ เขารู้ว่ามารดาของเพื่อนรักไม่ได้ต้องการให้ลูกชายคบกับใครต่อใครไปทั่ว แต่ท่านก็ไม่น่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนถึงกับต้องกีดกัน แม้แต่โทรศัพท์ก็คุยกันไม่ได้ และเขาก็ไม่รู้ว่าเพื่อนรักคิดอะไรอยู่กันแน่ คิดจนปวดหัว เขาก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ก็คงต้องปล่อยไป ความรักเปลี่ยนความสุขให้เป็นความทุกข์ได้เจ็บปวดอย่างร้ายกาจทีเดียว จิรพงษ์ขนของทุกอย่างที่เชทิ้งไว้ให้กลับมาที่ห้องของตัวเอง รวมทั้งจดหมายกับกล่องที่มัดเรียบร้อย จ่าหน้าว่าภาสกร เขาไม่แปลกใจเลย เมื่อได้ถามหล่อนถึงเรื่องเฟอร์นิเจอร์อื่นๆที่อยากได้ คำตอบที่เขาได้รับก็คือ เชไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว คงเป็นเพราะว่าหล่อนได้วางแผนเอาไว้แล้วหรือเปล่า ตั้งแต่ที่รู้ว่ามารดาของเพื่อนเขาและผู้หญิงคนนั้นจะมา คิดแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดแทนเหลือเกิน เขาไม่เคยอกหัก ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าได้รักใครจริงๆสักคน ก็คงจะเจ็บปวดมากมายแน่นอน ผู้หญิงตัวคนเดียว ไปต่อสู้แต่เพียงลำพัง แล้วที่หล่อนบอกว่าจะไปนิวยอร์กน่ะ จริงหรือ จิรพงษ์ครับ จิรพงษ์รับสายทันที โดยไม่ได้ดูว่าใครโทรมา เออ ฉันเอง แอบคุณแม่กับผู้หญิงคนนั้นออกมาได้แล้วหรือวะ เสียงของนายเหมือนกับจะโกรธ มีอะไรหรือ แล้วดึกดื่นปานนี้แล้ว โทรมาปลุกทำไมคนจะหลับจะนอน ฉันโทรหาเชตั้งหลายครั้งแต่ไม่รับสาย นายช่วยไปดูให้หน่อยสิ ว่าอยู่หรือเปล่า หรือไม่สบายไปก็ไม่รู้ จิรพงษ์รู้สึกได้ถึงน้ำเสียงที่เป็นห่วงของเพื่อน ก็รีบตอบไปทันที ฉันก็เพิ่งจะคุยกับเชเมื่อกี้นี่เอง อาจจะกำลังทำอะไรอยู่ก็เป็นได้ ไม่ต้องห่วงหรอกเชดูแลตัวเองได้ งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะพยายามโทรอีกถ้ามีโอกาส แค่นี้นะ ขอบใจที่ช่วยดูแลเชให้ ไม่เป็นไร จิรพงษ์วางสายทันที เพราะรู้ว่าถ้ายังคุยต่ออีก มีหวังเขาได้หลุดปากบอกออกไปอย่างแน่นอน เชส่งอีเมลไปให้กับมารดา คุณแม่คะ เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ เชสบายดีค่ะ ตอนนี้เชได้ย้ายจากพี่จี พี่ชายของจันแล้วนะคะ อยู่ห่างกันประมาณสามชั่วโมงได้ เชอยากอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักค่ะ คุณแม่อย่าบอกใครนะคะ ว่าเชอยู่ที่ไหน แม้แต่จันก็บอกไม่ได้ เชต้องการอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากให้ใครรบกวน สำหรับคุณแม่เชจะติดต่อมาเองค่ะ อย่าห่วง เชสบายดี เมื่อไหร่ที่เชพร้อม คุณแม่ค่อยมาเยี่ยมนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน เชจะหางานทำด้วยค่ะ เมื่อไหร่ที่เชต้องการ เชจะบอกคุณแม่เองนะคะ รักคุณแม่ค่ะ รักมากกว่าเดิม หลายร้อยหลายพันเท่า เชค่ะ หลังจากที่ทำความรู้จักกับเมืองเล็กๆที่มาอาศัยอยู่แล้ว เชก็ไปสมัครงานที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทั้งศูนย์รับเลี้ยงเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอนุบาล ก่อนเข้าเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่ง และรับดูแลเด็กหลังเลิกโรงเรียน ซึ่งผู้ปกครองที่ทำงานนอกบ้านไม่สามารถที่จะดูแลเด็กได้ ทางโรงเรียนได้เปิดบริการดูแลเด็กจนกว่าผู้ปกครองจะเลิกงานมารับได้ โดยเชขออยู่แผนกเลี้ยงเด็กเล็กๆแรกเกิดเลยทีเดียว เชมีความสุขกับการได้คลุกคลีอยู่กับเด็กๆ เป็นการเรียนรู้วิธีการเลี้ยงเด็กไปด้วย เพื่อที่เชจะได้ดูแลลูกที่จะเกิดมาได้อย่างถูกวิธี จบตอนไปแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาพบกับป้าดาในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ